สวัสดีเมียผู้ใหญ่บ้านครับ หน้าเวทีผู้ใดเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอเสียงหน่อยเร็ว อันนี้แม่ผู้ใหญ่บ้านเนาะแม่เนาะ แม่ผู้ใหญ่บ้านเอาสวัสดีครับ โอ้คุณแก้วกับมาตัวนี้มือนี้แม่ บ่บอกกันล่วงหน้าเลยวันนี้ดีใจมากมายครับพี่น้องได้มารับใส่พี่น้องทางปัวกุ้งเผาเฮาทางซ้ายก็เอื้อนทางขวาก็เอื้อนจักข่อยสิไปทางไหนเด้อบัดนี้เด้อ หน้าเวทีมีคนเมาไหมเนี่ย สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาเช็ดเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะดูแลแผลให้ด้วยความรักที่ซื่อตรง จะมาเป็นผัวด้วยความรักดีจะเป็นสามีจะสีเมียเลี้ยงลูกจะสร้างฐานะและเพิ่มพูนทวนสุขจะยากจะทุกข์อายจะซีเพื่อเมีย <laughs> สาวไม่ห้างแก่ยังเสื่อนยังใส อายุเจ้าเลยก็บ่สำคัญสองแก้มแดงๆหน้าตาเต็งตึงตังแต่สิ่งสำคัญคือ